สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เราอยู่บน รถไฟ คลิปนี้ถ่ายทำวันอาทิตย์นะคะ ต้นทางก็จะ โล่งๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้รถไฟจะไม่เต็มนะคะ เข้าไปออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ แต่ถ้าเป็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย จะเต็มมากเลย เป็นรถไฟที่ยาวมาก คนส่วนใหญ่นะคะ คนบางส่วนแล้วกัน จะอาศัยอยู่ตาม เมืองเล็กๆที่ สามารถเดินทางไปทำงานด้วยรถไฟสะดวกค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจาก สักประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นอพาร์ตเมนต์สร้าง ที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นแถวสถานีรถไฟที่อยู่ชานเมืองเยอะมากๆค่ะ ก็คือค่าครองชีพในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นั้นสุดยอด แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคนติดตามรับชม ส่วน บรรยากาศวันนี้อากาศวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเราจะต้องเช็ค แอปพลิเคชันอยู่ตลอดเวลาค่ะ วันนี้ลมแล้วก็อาจจะฝนเล็กน้อย วันก็จะใส่ เสื้อกันฝนที่มันสร้างความอบอุ่นให้ด้วย เอาอยู่ในอุณหภูมิลบสิบได้นะคะ เสื้อตัวนี้ เพราะว่าข้างในจะมี ขนเรียกว่าอะไร มันอุ่นนะคะ มันอุ่นนะคะ <laughs> ก็จะแบบนี้ ก่อนออกจากบ้านต้องเช็คตลอดค่ะ นอกจากจะเช็คอุณหภูมิที่สวีเดน ต้องเช็คอุณหภูมิที่ออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ด้วยจ้า ไปค่ะ ไปทำงานกัน มาถึงออสโลแล้วนะคะทุกคน ที่นี่หนาวกว่าที่สวีเดนเยอะมากเลยค่ะ เราก็ยืนรอรถเมล์ประมาณห้านาทีนะคะ นั่งรถไปอีกสิบนาทีถึงที่ทำงานค่ะ ตรงนี้คือใจกลางเมืองหลวง ประเทศนอร์เวย์เลยนะคะ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ นั่งรถไฟมาหนึ่งชั่วโมง ออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์จัดเป็นที่อยู่อาศัยหรือเมืองท่องเที่ยวที่มีอัตราค่าครองชีพสูงมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์จากตัวเอง สมมุติว่าเราโสดทำงานประจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่ดิฉันทำอยู่ ประสบการณ์ทำงานเกือบ สิบห้า ปี ได้เงินเดือนประมาณ สามหมื่นสองพัน โครน ที่อยู่อาศัยอพาร์ตเมนต์ที่สามารถเช่าได้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โครนค่ะ เราก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ คลิปนี้ถ่ายทำในวันศุกร์ค่ะ หิมะตกหนามาก ดูอพาร์ตเมนต์ข้างหน้านะคะ หนึ่งห้องเริ่มต้นที่ สามจุดห้า ล้านโครนก็ประมาณ สิบ ล้านบาท ไปจนถึง หกจุดห้า ล้านโครนก็ ยี่สิบ ล้านบาทค่ะทุกคน อพาร์ตเมนต์ในเมืองออสโล ประเทศนอร์เวย์ค่ะ อยู่หน้าที่ทำงานเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศขาวๆ หิมะตก ปกคลุมทั่วบริเวณเลยค่ะ ส่วนงานแม่บ้านห้องนี้เรียกว่าห้อง Sea View นะคะ จะมองเห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทุกเป็นห้องที่มีกระจกกว้างมาก แต่ละห้องแต่ละมุมนะคะ เห็นวิวด้านบนของตึกสูงสวยงามมากค่ะ ส่วนวันนี้มีเวลานะคะ อันนี้ไม่ได้มีทุกห้องนะ และก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำเป็น <laughs> วันเองค่ะ ชอบทำอะไรแบบเซอร์ไพรส์แขกในแต่ละห้องที่เข้าพักนะคะ ทำเป็นหงคู่จากผ้าเช็ดตัวค่ะ ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ เราทำงานต่อค่ะ พบกันอีกทีตอนเย็นหลังเลิกงาน อ้อๆ วันนี้ทำลาบมากินที่ทำงานด้วยค่ะ ก่อนเวลาพักสัก ห้า นาทีจะลงไปทำลาบติดตามรับชมนะคะ งานแม่บ้านโรงแรมในประเทศนอร์เวย์ค่ะ จากครูสู่แม่บ้านโรงแรมและเป็นแม่บ้านที่มีความสุขกับการทำงาน ทำเตียงสวยๆ รอรับลูกค้าแบบนี้เลยจ้า สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆ มีความสุขทุกคนทุกท่านจ้า ส่วนอาหารการกินในออสโลก็ถือว่าแพงมากๆเลยนะคะ ที่อยู่อาศัยที่ดิฉันพูดให้ฟังคือการเช่าอพาร์ตเมนต์ที่มีห้องน้ำในตัวห้องครัวในตัวแบบอยู่คนเดียวได้ ราคาก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โครเนอร์ค่ะ แต่ถ้าเราอยากได้ค่าเช่าถูกลงกว่านี้หน่อย ก็ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นแชร์ห้องน้ำหรือบางครั้งอาจจะแชร์ห้องครัวด้วยนะคะ เงินเดือน สามหมื่นสองพัน โครนสำหรับคนที่ทำงานประจำค่ะ อันนี้เป็นยอดก่อนหักภาษีนะคะ ส่วนภาษี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รายได้เน็ตๆจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ต่อเดือนค่ะ ถ้าใช้ชีวิตอยู่คนเดียว หาคนเดียวจ่ายคนเดียว อยู่ในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ ถือว่าลำบากอยู่นะคะ ทางที่ดีควรมีใครร่วมแชร์ค่าใช้จ่ายร่วมกับเราค่ะ พาดูราคาอาหารการกินที่ถูกที่สุดคือร้านฟาสต์ฟู้ดหรือร้านสะดวกซื้อนะคะ กาแฟบวกครัวซองอันหนึ่ง สามสิบเก้า โครนก็ประมาณ สองร้อย บาท อันนี้ ยี่สิบห้า โครนก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะทุกคน นี่คือราคาประมาณ หนึ่งร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะ แค่ไส้กรอกอันเล็กๆกับขนมปัง ค่าครองชีพถือว่าแพงมากๆในออสโล ราคาน้ำดื่มนะคะอยู่ที่ประมาณขวดละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ว่าใครมาเที่ยวนอร์เวย์สามารถดื่มน้ำจากก๊อกน้ำได้เลยนะคะ เพราะน้ำในก๊อกน้ำที่นี่ทุกสถานที่ผ่านขั้นตอนกระบวนการผลิต มีก๊อกน้ำร้อนและน้ำเย็นอยู่ในบ้านเรือนทั่วไป ส่วนน้ำเย็นคือเย็นสะอาดบริสุทธิ์ดื่มได้เหมือนน้ำที่ออกจากตู้เย็นค่ะ พบกันอีกครั้งตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ ที่นี่คือหน้าสถานีรถไฟออสโลเซ็นทรัมหรือออสโลเอส ใจกลางเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ ผู้คนก็จะเร่งรีบพลุกพล่านมาก บรรยากาศตอนสี่โมงครึ่งนะคะ เรากำลังเดินไปขึ้นรถไฟค่ะ ก็จะให้เห็นบรรยากาศ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้คนพื้นเมืองนะคะที่เข้ามาทำงานในเมืองหลวง ช่วงนี้เดือนมกราคมจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนักค่ะ เราจะสังเกตถ้ามีนักท่องเที่ยวก็คือจะมีเรือสำราญมาจอดที่ท่าเรือค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คือไม่มีเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนอร์เวย์หรือคนพื้นเมืองที่มาทำงานแล้วก็เร่งรีบกลับบ้านตอนเย็นกันค่ะ บรรยากาศตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่สถานีรถไฟนะคะ ก็จะมีผู้คนเยอะแยะมากมายที่เลือกที่จะอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงนะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยค่ะว่าค่าครองชีพที่นี่สูงมากๆ เงินเดือนของคนทำงานทั่วไปประมาณ สามหมื่น โครน อพาร์ตเมนต์ถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะก็คือ หมื่นห้าพัน สามหมื่น โครนคือรายได้ก่อนหักภาษีนะคะ หักมาแล้วก็เหลือประมาณ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ ถ้าจ่ายค่าที่พัก ห หมื่นห้าพัน เหลืออีก หนึ่งหมื่น ยังเหลือค่ากินค่าอยู่ค่าตั๋วรถต่างๆ แทบจะไม่มีเงินเก็บกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนนะคะก็เลยเลือกที่จะอยู่อาศัยนอกตัวเมืองออกไปหน่อยก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งๆโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็น ที่อยู่อาศัยในลักษณะของบ้านเดี่ยวมากขึ้น ส่วนในตัวเมืองนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมมากกว่าค่ะ มาถึงสถานีปลายทางแล้วนะคะ คุณสามีมารอรับแล้วค่ะ ไปกันกลับบ้านใช้เวลาเดินทางไปสวีเดนอีก ประมาณ ห้าสิบ นาที เรียกว่าประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เข้าสู่ต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ยังมีหิมะและความหนาวเย็นอยู่นะคะ ฝั่งนอร์เวย์จะหิมะตกหนักกว่าที่บ้านเราค่ะ เดินทางกลับบ้านกันค่ะ ที่นี่คือเมืองมี่เซนเมืองติดชายแดนนอร์เวย์ฝั่งสวีเดนนะคะ ก็นั่งรถไปอีก ห้าสิบ นาทีค่ะ ถ้าเราไม่แวะซื้อของกลางทางนะคะ เราก็จะถึงบ้าน เร็วๆนี้จ้า นี่คือบรรยากาศ หกโมงเย็นค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ แวะซื้อของกันด้วยค่ะ นี่ตอนเย็นจะมีแบบ ขนมลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วของในนอร์เวย์ของในสวีเดนก็ถูกกว่านอร์เวย์อยู่แล้ว แต่ว่า เราซื้อทุกวันค่ะ ถ้าเราเห็นของลดราคาเราจะซื้อนะคะ ช่วงนี้ สามีมีแผนภรรยาไปทำงานอีกสองวัน อีกวันหนึ่งค่ะ แกบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์เรากินสเต็กหมูกัน กระเทียมค่ะ กระเทียมฝรั่งใหญ่มาก ไข่ค่ะ เรามีบัตรสมาชิกวันไหนอะไรลดราคาเราก็ซื้อช่วยให้ประหยัดได้เยอะเลยค่ะ ส้ม อร่อยมาก รอบนี้คืออร่อยมากนะคะ กล้วยค่ะ เนี่ยคือของที่เราซื้อทุกวัน จะมาประมาณนี้แหละ วันนี้ก็หมดไป สองร้อยกว่าโครน มะนาวค่ะ นี่ค่ะที่มันบอก มันอร่อยมากเลยทุกคน ส้มมาถึงสวีเดนมันไม่ค่อยอร่อยนะคะ มันจะเป็นรอบๆ รอบนี้ได้แบบแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าส้มอะไร อ่า กลีบข้างใน อือหือ หวานอมเปรี้ยวฉ่ำๆ สำหรับวันนี้คืนนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ เล่าให้ฟังถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่เนาะ หลายๆคนเขาก็ เลือกที่จะไม่อยู่ในเมืองหลวงค่ะ เพราะว่ามันประหยัดได้เยอะแล้วก็ บรรยากาศนอกเมืองหลวงนะทุกคน มันก็จะเจอทุ่ง กว้างๆโล่งๆสบายตา แล้วก็ป่าไม้ บางคนก็ชอบแบบนี้ค่ะ ส่วนบางคนก็ชอบอยู่ในเมืองค่ะ ก็แล้วแต่เลยทุกคน แล้วแต่รสนิยม ส่วนวันนะคะ เดินทางไกลทุกวัน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล สองร้อยหกสิบ ไปกลับ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ชอบเป็นคนนั่งทำงานตลอดเวลาที่เรา อ่า อยู่บนรถไฟหรือบนรถบัสก็สนุกค่ะทุกคน แม้แต่สามีไปรับก็ นั่งดูคลิปดูข่าวเมืองไทยดูละครดูหนัง ทำงานบ้าง แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ชอบชีวิตความเป็นอยู่แบบนี้มากๆ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ วันก็จะทำเครื่องลาบไปทำลาบ ลาบไก่ แล้วติดตามชมท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ พรุ่งนี้อาจจะไม่มีเวลาทำขั้นตอนให้ชม แต่ว่าจะทำให้ จะถ่ายรูปมาให้ชมว่าออกมาแล้วหน้าตาน่ากินแค่ไหน ติดตามรับชมนะคะ
ชมอาหารเที่ยงวันนี้นะคะ มุมกล้องเป็นแบบนี้นะ เอาไก่เคบับมาทำคล้ายๆลาบไก่ให้เพื่อนชิมค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังอุ่นไก่อยู่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ คลิปที่เพื่อนฝรั่งกินอาหารด้วย วันไม่ได้ทำคลิปให้ชมค่ะ เพราะว่าทุกคนน่ะเขารู้ว่าเราอ่ะเป็นยูทูบเบอร์ เราไม่อยากทำทุกอย่างให้เป็นคอนเทนต์ คำว่าทำทุกอย่างให้เป็นคอนเทนต์คือ เก็บคลิป เก็บบรรยากาศ เก็บอะไรทุกอย่างไปเลย คือเราไม่อยากทำแบบนั้นค่ะ ก็วันน่ะทำอาหารมาให้เพื่อนกินเสมอ ตอนนี้ก็คือหุงข้าวเผื่อทุกคนนะคะ นี่ข้าวในหม้อหุงข้าวใบเล็ก แล้วก็กำลังอุ่นไก่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันทำยังไงออกมาแล้วหน้าตาน่ากินไหม ก็คล้ายๆกับลาบ แต่เราใช้ไก่เคบับค่ะ
มาจ้าเตรียมของมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นข้าวคั่วนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย พริกป่นนะคะ สอนให้เพื่อนกินซะจนเพื่อนฝรั่งเริ่มกินเผ็ดกันได้แล้ว แต่ก็ไม่เผ็ดมากค่ะ แต่ก็ต้องมีพริกด้วย บีบมะนาวค่ะ เป็นไก่เคบับนะคะทุกคน รสชาติจะเหมือนไก่ไก่คลุกมากๆ สำหรับใครที่อยากลองทำนะคะ ไก่เคบับคือเป็นไก่สำเร็จรูปอยู่แล้ว เราแค่เอามาผัดในเนยนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็คลุกเลย ขออนุญาตใช้มือแบบนี้เลยนะ จะได้เข้าเครื่องค่ะ
เสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ไก่เคบับ ก็คือไก่สำเร็จรูปที่เขาเอาไว้กินกับแผ่นแป้งเคบับม้วนๆ แต่เราเอามาประยุกต์ค่ะ ทำเป็นสลัดเหมือนไก่คลุกฝุ่นค่ะทุกคน รสชาติแบบนั้นเลย น่ากินไหมคะ ทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ตอนนี้ลงมาทำรอเพื่อน เพื่อนยังไม่ลงมานะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน